วันนี้ทีมงาน Nopparat 20 จะพาทุกๆ คนมาที่ตำบลอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีกัน เราจะมาจัดร้านทุกอย่าง 20 ให้กับคุณลูกค้าของเรา ซึ่งทางคุณลูกค้าได้เลือกเป็นแพ็กเกจไซส์ M+ ในแพ็กเกจมีรายละเอียดดังนี้ครับ คุณลูกค้าจะได้เคาน์เตอร์คิดเงิน และระบบขายสินค้าหน้าร้าน และควบคุมสต็อกของสินค้า ซึ่งสามารถดูออนไลน์ได้ พร้อมเครื่องสแกนบาร์โค้ดและเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ และชั้นวางสินค้าขนาดมาตรฐานจำนวน 60 ชั้น ลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบชั้นและป้ายแนะนำสินค้าได้เอง ทางร้านนี้ได้เลือกเป็นโทนสีเขียว สวยงามสะดุดตา และทางคุณลูกค้ายังได้รับสินค้ารายการละ 1 โหลจำนวนถึง 1,500 รายการ และเรายังมีการตรวจเช็คสินค้ากับทางลูกค้าก่อนเสมอด้วยครับ และยังได้รับป้ายข้อความเปิดแล้วสินค้าทุกอย่าง 20 ขนาดใหญ่4คูณ1เมตรอีกด้วย ทางเรายังมีทีมงานจัดเรียงสินค้า และตกแต่งสินค้าภายในร้านให้พร้อมขาย และนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงาม ขอแสดงความยินดีกับร้านเพ็ญธิดาทุกอย่าง 20 จังหวัดสุพรรณบุรี สินค้ากว่า 1,500 รายการ จัดเรียงเป็นระเบียบหาง่าย แบ่งตามประเภทตามหมวดหมู่คุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในตำบลอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจลงทุนเปิดกิจการทุกอย่าง 20 กับทางเรานพรัตน์สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่เห็นอยู่นี้ครับ สินค้าสวยสินค้าดีต้องยกให้เรา Nopparat 20